ไมเพราะฟินโก้เปิดโอกาสให้แล้วครับเราไปดูแผนการจ่ายเริ่มจากการสมัครนะครับ วันนี้ถ้าคุณจะสมัครใช้แอปพลิเคชันฟินโก้มันแสนจะง่ายครับแค่คุณรับลิงก์จากเพื่อนเราผู้แนะนำหรือไปที่ App Store Play Store เลยก็ได้ครับกดลิงก์เข้าไปกดดาวน์โหลดขึ้นมาและสมัครกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปแค่นั้นแหละครับลงทะเบียนแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง1นาทีนะครับท่านก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เรียกว่า shopper ก็คือคนที่มีสิทธิ์ซื้อสินค้าในร้านค้าออนไลน์ของฟินโก้ได้ทันทีโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าสมัครอะไรเลยฟรีครับฟรีฟรีเอาไปช็อปสินค้าว้าวสินค้าสวยๆงามทั้งนั้นนะครับมีเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับหลายคนบอกว่าสินค้าฟินโก้น้อยจังโถครับพี่สินค้ามีเกือบ 20,000 รายการตกลงพี่จะเหมาทั้งหมดในแอปเลยเหรอครับถึงบอกว่าน้อยครับเดี๋ยวสินค้ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นแสนรายการในปีนี้แหละครับเพราะว่าจะมีสินค้าไทยเข้ามาอีกร่วมประมาณ 40% ของเว็บไซต์ของ ของแอปพลิเคชัน fingo นี้นะครับเมื่อคุณอัปเกรดตัวเองมาผันตัวเองมาเป็นคนโฆษณาหรือ Affiliate นั่นเองนะครับหาลูกค้าให้ฟินโก้คุณขึ้นตำแหน่งแรกว่า PS หรือ Prefer Shopper และคุณทำคุณสมบัติได้คุณก็เลื่อนขึ้นมาเป็น Affiliate Marketer หรือ AM ถ้าคุณทำคุณสมบัติขึ้นไปอีกเป็น Affiliate Trainer ท่านสังเกตดูนะครับคำว่า Affiliate ก็คือการหาลูกค้าให้กับร้านค้าออนไลน์ หรือธุรกิจออนไลน์ แล้วเราได้ผลตอบแทนเรากำลังทำหน้าที่เป็น Affiliate นะครับเพื่อหาลูกค้าให้กับฟินโก้ แต่เราไม่ได้ทำคนเดียวทำเป็นเครือข่าย Affiliate เต็มไปหมดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนครับโอ้โหเรียกว่า เราทำนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนทำนิดๆหน่อยๆเหมือนกันทุกคนนะครับคุณมีรายได้เกิดขึ้นจากเครือข่ายของคุณอย่างมากมายมหาศาลนะครับ อ้าวไปดู shopper คือคนที่สมัครผ่านลิงก์เราแล้วไม่อัปเกรดซื้อของเลยก็ได้ของครับไม่ได้ตังค์ถ้าอยากได้ตังค์ก็อัปเกรดตัวเองซื้อสินค้า1ชิ้น 1,599 บาทครั้งเดียวตลอดชีพครับเราเรียกตำแหน่งนี้ว่า PS หรือ Prefer Shopper นะครับคุณจะได้ลิงก์เพื่อทำการแชร์ธุรกิจของคุณซึ่งลิงก์นี้มันคือทรัพย์สินของคุณที่คุณจะขยายธุรกิจของคุณไปได้ทั่วประเทศทั่วโลกในอนาคตนะครับแล้วคุณยังได้สินค้าจากการอัปเกรดด้วย1รายการนะครับคุณยังได้คูปองส่วนลดอีก 1,500 บาทเพื่อเอาไปซื้อของครั้งต่อไปแล้วก็รับส่วนลดอีกทีนึงคุณจะได้เงิน cashback ทุกๆครั้งที่คุณเข้าไปซื้อของจากแอปพลิเคชัน fingo และคนที่คุณแจกลิงก์ไปไม่ซื้อคุณก็จะได้ 15.6% เช่นเดียวกันครับพี่น้อง นอกจากนี้ครับเรายังได้เงินจากการที่เราอัปเกรด และเราไปชวนเพื่อนเพื่อนก็อัปเกรดเหมือนกับเรานะครับเรียกว่าค่าแนะนำค่า training และค่า entertain ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับชวนเพื่อนและเพื่อนอัปเกรดก็จะได้มารหัสละ375 บาท สูงสุดอยู่ที่ 1,013 บาทครับเห็นแบบนี้แล้วท่านรู้ไหมครับว่าฟินโก้ออกแบบธุรกิจนี้มาเนี่ยให้พวกเรารวยด้วยการแทบไม่ลงทุนอะไรเลย เหมือนให้มาฟรีๆเลยครับเพียงแต่เรียนรู้ให้เข้าใจมองให้เห็นด้วยหัวใจแล้วลงมือทำแบบสุดๆเท่านั้นแหละครับท่านก็จะเปลี่ยนนามสกุลท่านเป็นนามสกุลที่เป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยมาดูนะครับว่าเงินที่เขาให้มาเนี่ยเราได้มาอย่างไรมันมาจากส่วนไหนบ้างนะครับส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่คนที่เราแนะนำให้รู้จักฟินโก้และเขาอัปเกรดตัวเองมาร่วมกันทำการตลาดให้กับฟินโก้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นค่าแนะนำถ้าเราเป็น PS นะครับก็บริษัทก็จะจ่ายให้เรานะครับ375 บาทจากที่เราแนะนำ PS มาและถ้าเราขึ้นมาเป็น AM เราแนะนำ PS นะครับบริษัทก็จ่ายให้เรา750 บาทและถ้าเราเป็น AT เราแนะนำ PS มานะครับบริษัทจ่ายให้ 1,013 บาทนี่คือรายได้แรกเริ่มเป็นรายได้ครั้งเดียวนะครับเป็นออเดิร์ฟนะครับที่เราจะได้รับจากการแนะนำผู้คนเข้ามาที่ฟินโก้แล้วเมื่อคนเข้ามาแล้วก็จะเกิดการซื้อขายซื้อสินค้ากันนะครับต่างคนต่างซื้อต่างคนต่างชอบชอบอะไรก็ซื้อไปก็จะเกิดรายได้ที่เรียกว่า cashback กลับ cashback ตัวนี้ครับถ้าท่านเป็น PS แรกเริ่มเข้ามาท่านซื้อเองท่านจะได้ cashback 10% ซื้อ100ได้คืนมา10 บาทและถ้าเกิดท่านส่งลิงก์ไปให้เพื่อนเพื่อนดาวน์โหลดแอปแล้วไปซื้อ101ท่านก็ได้10 บาทซื้อ 1,000 ท่านก็ได้100 บาทซื้อ 10,000 ท่านก็ได้ 1,000 บาทถ้าซื้อหลายคนเป็นล้านบาทท่านก็ได้เป็นแสนครับและถ้าท่านเป็น AM นะครับก็จะได้เพิ่มมา 14% เป็น AT ได้มาเพิ่มเป็น 15.6% โอ้โหครับกำไรเยอะขนาดนี้ท่านได้ลงทุนเท่าไหร่กันเนี่ยนะของก็อยู่ที่บริษัทพนักงานก็อยู่ที่บริษัทคนซื้อก็ซื้อที่บริษัทเราแค่แชร์ลิงก์ออกไปเขาซื้อเราได้ถึง 15.6% เนี่ยไม่ทำวันนี้ก็โอ้ครับไม่รู้จะพูดไงเนาะทีนี้ถ้าเกิดท่านเป็น shopper ท่านเป็น preferred shopper นะครับหรือ PS เนี่ยท่านจะได้สิทธิ์รับรายได้อะไรบ้างท่านแนะนำเพื่อนนะครับเพื่อนอัปเกรดมาเป็น PS นะครับท่านจะได้ค่าแนะนำ375 บาทเป็นรายได้แรกเริ่มจากการทำงานของเราและถ้าเกิดเพื่อนของท่านนะครับไม่อัปเกรดแต่ดาวน์โหลดแอปและไปซื้อของนะท่านจะได้ 10% นี่คือรายได้ของ PS ท่านแนะนำเยอะก็ได้เยอะไม่แนะนำเลยก็ไม่ได้ไม่มีใครแนะนำแทนท่านเพราะลิงก์เป็นของท่านท่านก็ต้องแชร์ลิงก์ส่งลิงก์ให้เพื่อนของท่านนะครับหรือคนที่รู้จักแล้วแต่นะครับท่านจึงจะมีรายได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำคุณสมบัตินะครับในการทำงานแล้วแนะนำคนได้10คนขึ้นไปนะครับที่ อัปเกรดเข้ามาซื้อสินค้า 1599 เหมือนกับเรานะครับแล้วก็มีคนใต้ล่างที่เกิดขึ้นจาก 10 คนขึ้นไปเนี่ยแนะนำลงมานะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งทีมนะครับทั้งเราด้วยนะครับ30 คนนี่คือคุณสมบัติของการขึ้นตำแหน่งถัดไปที่เรียกว่า Affiliate Marketer หรือ AM ครับถ้าขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับท่านไปดูสิครับว่าคนทำไมเพื่อนเพื่อนเราหลายคนที่ดวงตาเห็นธรรมนะครับถึงได้ไขว่คว้าพยายามเหลือเกินที่จะขึ้นตำแหน่ง AM กันนะครับและขึ้นให้เร็วที่สุดซึ่งเวลานี้นะครับมีคนที่ขึ้นเร็วที่สุดในโลกนะครับใช้เวลา2วันนะครับก็คือคุณทองเพชรเกษตรเพชรทองใช้เวลา2วันขึ้น AM ครับตอนนี้เขากำลังทำสถิติจะขึ้นตำแหน่ง AT ด้วยเวลาเพียง15วันนะครับเราคอยติดตามกันดูนะครับ ใครจะทำลายสถิติการขึ้น AM เร็วที่สุดนะคุณต้องทำ1วันแล้ววันนี้ครับคุณต้องทำ1วันนะคุณถึงจะเป็นคนที่ขึ้น AM เร็วที่สุดในโลกและหลังจากนั้นคุณต้องทำเป็นชั่วโมงครับคุณจะถึงได้ติดอันดับโลก
โอเคโอเค
นะครับ ถ้าเรามีทีมงานตามคุณสมบัติข้อนี้ท่านก็จะขึ้น AM ดูสิครับว่าที่หลายคนบอกว่าแหมขึ้น AM แล้วฟินจังเลยนะฟังเสียง สัญญาณเตือนมาจากแอปพลิเคชัน fingo นะครับ fingo fingo มานะครับมันช่างเป็นเสียงสวรรค์ที่มีความสุขเสียเหลือเกินนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าท่านแนะนำ PS ท่านเป็น AM จะได้750 บาทมันก็จะขึ้นไปร้อง fingo Income Notice นะครับหลังจากนั้นนะครับมีเพื่อนของท่านแนะนำต่อได้เขาได้375แต่เงินจะวิ่งขึ้นไปหาท่านนะครับ375 บาท Infinity เลยนะครับลอง fingo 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 ขึ้นไปที่เราครั้งละ375 บาทครับว้าวฟินจังเลยใช่ไหมครับว่าแล้วก็อยากขึ้น AM ซะเดี๋ยวนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนครับฟังให้จบก่อนเอาให้มันเข้าใจก่อนดีไหมแล้วถ้าเกิดท่านมี AM หรือคนที่อยู่ข้างล่างท่านนะครับไม่ว่าเราจะแนะนำหรือไม่ก็ตามนะครับมีคนอยู่เป็น AM อยู่ใต้ล่างเรานะครับมีคนใหม่เข้ามาบริษัทยังมีเงินให้ท่านนะครับ75 บาทร้อง fingo 75 fingo 75 ไปที่เราด้วยนอกจากนี้ครับเรายังได้ cashback เพิ่มขึ้นไป 14% และยังได้ส่วนต่างจาก PS ซื้ออีก 4% แต่ cashback นี้ไม่ได้ขึ้นไปแบบ real time นะครับถ้ามีการซื้อขายสินค้าก็จะต้องให้ผู้ซื้อเนี่ยได้รับของก่อนและมีการยืนยันการรับของจากเคอรี่นะครับเราก็จะได้รับเงินนี้มาสะสมรวมไว้ที่รายได้นะฮะ incentive ซึ่งมันจะเข้าตอนเวลา 2:00 ของทุกวันนะครับต่อไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดพวกเรานะครับอยากจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดเหมือนหลายๆคนขึ้นไปตอนนี้ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทุกคนแสวงหาใฝ่ฝันเหลือเกินอยากจะขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ยากเหมือนทำธุรกิจใดๆที่ต้องใช้เวลาเป็นปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี บางคน 10 ปีแล้วยังขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทที่เคยทำไม่ได้ แต่ที่ฟินโก้ครับไม่ถึงเดือน 1 เดือน 2 เดือน ตอนนี้ไม่มีใครใช้เวลาเกิน 2 เดือนเลยครับเพราะบริษัทมันเปิดยังไม่ถึงใช่ไหมครับ2 เดือนกว่าๆเราใช้เวลานิดเดียวสั้นๆ ก็ขึ้นได้ทำยังไง 1. คุณต้องทำงานร่วมกับคนที่คุณแนะนำตรงให้เขาเป็น AM ให้ได้อย่างน้อย 3 คนอย่างมากไม่จำกัดครับอย่างน้อย 3 คน ข้อ 2 คนใต้ล่างในสายงานก็ขึ้น AM 4 คน เอามารวมบน 3 เป็น 7 รวมตัวเราด้วยเป็น 8 อันนี้คือผ่านคุณสมบัติ 3 ข้อแล้ว ข้อสุดท้ายก็คือ PS เข้ามาเพิ่ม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 ลงไป รวมทั้งหมด 500 คน รวมทั้ง AM ด้วยนะครับ รวมทั้งตัวเราด้วยนะครับ เมื่อครบ 500 คนปุ๊บ รหัสท่านจะถูกอัปเกรดขึ้นไปเป็น AT ทันทีครับ โอ้โห มันสุดยอดนะครับ ขนาด AM ก็ฟินแล้วครับ AT นี่ซุปเปอร์ฟินเลยครับ เสียงฟินก็ร้องทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะ AT ใหม่ๆ ร้องไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ร้องทีหนึ่งนะ600นะครับ ร้องทีหนึ่ง200นะครับกว่านะครับ600กว่านะครับ 1,000นี่ครับ โอ้โห ขึ้นไปปึ๊ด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 20,000 30,000 บาทต่อวัน 40,000 ต่อวัน ถ้าอยากขึ้นรีบทำให้ได้แบบเมื่อกี้ ขึ้นแล้ว1คุณแนะนำ PS เองคุณได้ 1,013 บาท ต่อต่อต่อกันไป บริษัทก็จะจ่ายให้เพราะว่าตำแหน่งที่เป็น PS เนี่ยเขาได้ 375 เพราะนั้นคนข้างบนก็ได้จากการแนะนำตรงเท่านั้น เพราะนั้นข้างล่างที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็จะข้ามไปยัง AT คนละ 638 บาท โอ้ครับพี่น้องครับเพื่อนๆครับ ใครไม่เคยขึ้น AT ไม่รู้สึกหรอกครับไปถามพี่ๆน้องๆเราที่ขึ้น AT ก็แล้วกันว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับ ถ้าถามผม ผมตื่นเต้นตลอด 48 วันไม่หยุดเพราะว่าขึ้น AT นี่นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามีคนเป็น AM อยู่ใต้ล่างเรา แล้วเขาแนะนำคนใหม่ได้นะครับ หรือลูกทีมเขาแนะนำได้นะครับ เงินจะวิ่งขึ้นไปหาท่านนะครับ 263 บาท Infinity เลยนะครับ และถ้ามี AT อยู่ใต้ล่างท่านอีกคนหนึ่งบริษัทยังมีเงินจ่ายให้ท่านนะครับ 75 บาทจากสมาชิกใหม่ที่เข้ามาอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับท่านยังได้ cashback เพิ่มขึ้นเป็น 15.6% และส่วนต่างจาก cashback ที่ PS ซื้อนะครับ และ AM ซื้อนะครับ ส่วน shopper ซื้อท่านรับเต็มๆ 15.6% ครับ เรามาดูตัวอย่างของ cashback กันบ้างนะครับ ในกรณีที่สมมติว่ามีลูกทีมของเราเป็น PS ใหม่นะครับเข้ามาชวนเพื่อน ส่งลิงก์ไปให้และเพื่อนอัปเกรดปุ๊บไปเจอโทรศัพท์มือถือสวยมากเลยราคาถูก ซื้อซะเลย 10,000 บาทนะครับทันทีที่ซื้อนะครับหลังจากรับของเสร็จแล้วเนี่ยคนซื้อจะได้ 10%เอาคนแนะนำจะได้ 10%นะครับก็คือสีเขียวได้ 1,000 ครับส่วนสีเขียวบนเนี่ยนะครับจะไม่ได้เพราะตำแหน่งเหมือนกันคือ PS นะครับถ้ามี AM อยู่ข้างบนนะครับ AM ก็จะได้ส่วนต่างไป 4% ก็ได้มา 400 ครับ AM บน AM AM บนจะได้ cashback จะได้เปอร์เซ็นต์จาก cashback AM ล่างนะครับ 20% AM ล่างได้ 400 AM บนก็เอา 20% คูณ 400 AM บนก็ยังได้ 20% จาก AM ล่างเหมือนกัน ถ้ามี AT อยู่บน AM อีกทีหนึ่ง AT ได้ 15.6 ก็จะได้ส่วนต่างไป 1.6% ของ 10,000 ครับ AT ก็ได้ 160 บาท AT ซ้อน AT AT บนยังได้ 20% ของ AT ล่างนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับรีบขึ้น AT ให้เร็วที่สุดเพราะท่านจะมีกระตังเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลครับจากการที่บริษัทเขามีค่าคอมมิชชั่นให้เราแบบนี้นะครับทีนี้มาดูเป้าหมายของบริษัทในปี 2563 บริษัทมีเป้าหมายที่จะทำยอดขายให้ได้ 30 ล้านล้านบาทครับเพราะฉะนั้นเราก็มาคำนวณว่าค่าคอมมิชชั่นที่จ่าย cashback ให้เราเนี่ยซึ่งเป็น passive income ของพวกเราเนี่ยนะครับ 15.6% ก็เอามาคูณเข้ากับ 30 ล้านล้านครับมันก็จะเป็นเงิน 4.6 ล้านล้านครับถ้าบริษัททำได้ตามเป้าหมายนี้จริงตามเป้าหมายนี้จริงเราจะรับค่าคอมมิชชั่น ที่โปรยลงมาใน 3-4 ประเทศนี้นะครับ 4.6 ล้านล้านบาทครับท่านเคยเห็นค่าคอมมิชชั่นธุรกิจใดๆในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเนี่ยที่มันจะมหาศาลยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ไหมครับโอ้โหผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยเห็นแล้วครับผมนี่61 ปีแล้วครับก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับและอนาคตข้างหน้าชั่วชีวิตคงไม่ได้เจออีกแล้วครับโอ้ยนี่มีเจอบริษัทนี้บริษัทเดียวนี่ก็นอนตายตาหลับแล้วครับเพราะทุกคนก็จะเป็นเศรษฐีกันแล้วนะครับถ้าเราทำงานกับเขาจากนี้ถึงสิ้นปีทำได้แค่ 0.001% ท่านก็จะมีรายได้มากถึง46 ล้าน หรือทำได้น้อยกว่านี้ 0.0001% ท่านยังได้ 4.6 ล้านนะครับ 4.6 ล้านในชีวิตท่านดีขึ้นอย่างมโหฬารนะครับเรียกว่าก็เป็นเศรษฐีน้อยคนหนึ่งแล้วครับใช่ไหมฮะไม่ธรรมดาแล้วครับเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยแหละทีนี้ถ้าเกิดว่าทีมเรานะร่วมมือร่วมแรงกันแบบนี้นะครับ สิ้นปีนี้พวกเราเติบโตมโหฬารได้ส่วนแบ่งเค้กก้อนนี้มา 1% ครับ 1% 1% ของ 4.6 ล้านล้านบาทนี่นะครับมันคือเงิน 46,000 ล้านนะครับเงิน 46,000 ล้านจ่ายลงไปในทีมเราท่านลองคิดดูสิครับโอ้โหมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ที่อยู่ในกระเป๋าของท่านนะครับมันคงไม่ใช่20 บาทอย่างแน่นอนใช่ไหมถ้าคุณทำวันนี้คุณเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าพวกเราเนี่ยเป็นเศรษฐีกันทุกคนถ้าปีหน้ามันจะขนาดไหนครับปีหน้ามันหนักกว่านี้อีกครับว้าวแล้วเราจะทำยังไงดีเราก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายสิครับนะฮะโอเคต่อไปครับทำยังไงถึงจะได้ทำยังไงถึงจะสุขสบายอ้าวเข้ามาแล้วทำงานให้จบมี PS ให้ได้10 คนแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าและเมื่อขึ้น AM แล้วอย่ามัวแต่ใจเย็นฉลอง AM อยู่นะต้องช่วยกันให้คนที่เราแนะนำมาขึ้น AM ให้ได้อย่างน้อย3 คนแค่นี้แหละครับท่านจะเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนฟันธงเพราะนี่คือสิ่งที่ท่านต้องทำเพราะท่านกำลังจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าทำได้ขึ้นแน่นอนถ้าไม่ทำไม่ขึ้นยังไงก็ทำได้ถ้าทำช้าหรือเร็วเท่านั้นเองครับขอของฟินโก้ให้ชัดเจนรู้ให้ชัดเจนไม่อย่ารู้น้อยๆแล้วก็ไปเที่ยวพูดแล้วก็ผิดนะครับแล้วก็เอากระดาษไปด้วยครับปริ้นออกมานะแผนการตลาดหรือถ้ามีอยู่ในคอมพิวเตอร์ในมือถือก็เอาไว้ศึกษาให้ชัดเจนแล้วก็ศึกษาการใช้แอปพลิเคชันให้เข้าใจสมัครยังไงอัปเดตยังไงซื้อของยังไงนะครับอะไรยังไงยังไงเนี่ยซึ่งมันมีคลิปสอนอยู่แล้วใน YouTube แล้วเอาความรู้นั้นครับไปแบ่งปันให้คนอัปเกรดมา10 คนโดยเร็วที่สุดและสอนให้เขาทำเหมือนเราครับถ้าคุณทำได้แค่นี้ยังไง ก็ได้เงินล้านครับแต่ถ้าไม่สอนเขานะครับทำเป็นอยู่คนเดียวหรือตัวเองก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องพัฒนาตัวนะต้องมาเรียนรู้ในห้องซูมนะเพื่อที่จะเรียนรู้ต่อไปครับนี่คือขุมทรัพย์มหาศาลที่มันจะทะลักลงมาในอาเซียนทะลักลงมาในเมืองไทยและทะลักเข้ามาในกระเป๋าของพวกเราเรามีโอกาสรู้ตั้งแต่ต้นปีครับตั้งแต่ต้นที่บริษัทเปิดในบ้านเราจากนี้ไปอีก1ปี2ปีข้างหน้าชีวิตพวกเรานะครับวันนี้นะครับเราจะจดจำเป็นจารึกเอาไว้ว่าโอ้ครั้งหนึ่งเคยฟังเพื่อนๆในฟินโก้เคยฟังอาจารย์อภิชาติพูดว่าเราจะเป็นเศรษฐีมีเงิน 40,000 ล้านไหลลงมาที่ทีมเราวันนี้มันเป็นจริงแล้วมันอยู่ในบัญชีฉัน 1,000 ล้านนะครับท่านจะรู้สึกยังไงครับท่านคงมีความสุขผมก็มีความสุขทุกๆคนก็มีความสุขประเทศชาติก็มีความสุขเพราะเศรษฐกิจดีใช่ไหมครับรัฐบาลคงจะมาขอบคุณพวกเราที่ช่วยแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจได้ด้วยฟินโก้ครับวันนี้ผมจะบอกสูตรที่ทุกคนรู้แล้วแต่ทำแล้วบางคนรู้แล้วแต่ยังไม่ทำบางคนยังไม่รู้วันนี้บอกใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าคุณอยากมีรายได้สักวันละแสนครับเราเห็นแล้วเนี่ยมันมีเงินเยอะแยะในปีนี้ 4.6 ล้านล้านเนี่ยเราอยากได้วันละแสนทำยังไงผมบอกสูตรครับ1เป็น PS ให้เร็วที่สุดประชุมเสร็จวันนี้คุณต้องอัปเกรดทันทีอย่าไปรอพรุ่งนี้ไม่มีเงินก็หามาก็แค่เงิน 1,599 นะครับซื้อของชิ้นเดียวเองแล้วคุณรีบเอาความรู้ที่ได้วันนี้ครับแนะนำคนให้โอกาสคนมาเป็น PS ให้ได้29คนครับนี่อันนี้พูดถึงคนอยากได้วันละแสนนะถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องทำหรือบางคนบอกว่าอาจารย์29คนผมไม่เอาผมจะเอา50ก็ทำไปเลยผมบอกขั้นต่ำ29คนนะครับที่เป็น PS ที่คุณแนะนำตรงครับถ้าทำได้นะครับคุณจะมีรายได้จากการแนะนำนะครับ 1875 บาทและเมื่อ29คนเข้ามาคุณสอนเขาให้รู้ว่าถ้าเขาจะเป็น PS เขาก็ต้องแนะนำตรง29คนเหมือนกันหรือนับจากข้างล่างก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาแนะนำ29คนทุกคนนะครับเขาจะเป็น AM คนใหม่ที่เข้ามาคือ841คนคุณเป็น AM ตั้งแต่ที่คุณแนะนำคนแล้วคุณก็ได้ส่วนต่างจาก PS แนะนำ PS 375 บาทวันนั้นคุณจะมีรายได้ที่ 315,375 บาทและคุณขึ้น AT ทันทีเพราะคุณมีสาว29 PAM คุณมีคนข้างล่าง841คนซึ่งมันเกินไปแล้วเกิน500ไปแล้วทีนี้แหละครับคน29คนที่เป็น AM และคน841คนที่เป็น PS ถ้าเขาแนะนำได้วันละคนนะครับคุณจะมีคนใหม่เข้ามาในทีมวันละ870คนคุณเป็น AT คุณจะได้ส่วนต่างกับคนที่อยู่ใต้ AM 263 บาทต่อรหัสคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 228,810 บาทต่อวันคุณจะรับแบบนี้ไปอีก29วันเพราะคนที่จะขึ้น AM ต้องแนะนำให้ครบ29คนคุณจะมีรายได้รวมทั้งหมดนะครับ 490 บาท หลังจากนั้นไม่ต้องคิดครับ เพราะคนจะหลั่งไหลเข้ามาในทีมของเราอีกมากมายมหาศาลครับ รายได้จะทะลักเข้ามาที่เรา เราก็จะเป็นเศรษฐีกันได้ นี่คืออาชีพแห่งปี 2020 2021 2022 เขาเรียกอาชีพนี้ว่า Affiliate Marketing Network หรืออาชีพการหาลูกค้าให้กับบริษัทฟินโก้เพื่อไปซื้อของที่ฟินโก้เพื่อไปทำตลาดให้กับฟินโก้ที่เป็นระบบเครือข่าย คือเราไม่ได้ทำคนเดียวครับทำกันเป็นทีมสำเร็จกันเป็นทีมครับ นะคือ Affiliate Marketing Net